เจ้าหน้าที่ชุดไกรทองประมงจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับชาวบ้านยังคงออกติดตามไล่ล่าจระเข้ความยาวเกือบ 3 เมตรที่หลุดออกจากคณะแสดงโชว์เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในแม่น้ำปิงพื้นที่ตำบลหูกวางอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับแม้ว่าตลอด 4 วันที่ผ่านมาจะมีชาวบ้านพบเห็นจระเข้แต่เมื่อเข้าใกล้ก็หลบหนีไปประกอบกับริมแม่น้ำมีหญ้าขึ้นรกหนาจึงไม่สามารถจับได้ ทางด้านนายบุญช่วยกลิ่นอภัยเจ้าของคณะการแสดงรถเร่คณะช้างน้อยแสนรู้โชว์ปันสุขซึ่งเป็นเจ้าของจระเข้ที่หลุดลงแม่น้ำปิงขอโทษสังคมและเจ้าหน้าที่ที่ทำให้เดือดร้อน แต่ยืนยันว่ากิจการแสดงโชว์และจระเข้ทุกตัวมีใบอนุญาตและทำทุกอย่างถูกกฎหมายครับส่วนจระเข้ตัวที่หลุดไปเพิ่งไปซื้อมาพร้อมกับเพื่อนมันอีก2ตัวนะครับ ส่วนที่จังหวัดลำพูนครับชาวบ้านศรีชุมหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจับจระเข้ขนาดเล็กได้2ตัวขณะที่วางตะข่ายดักปลาในแม่น้ำปิงซึ่งมีความดุร้ายเชื่อว่าอาจจะมีคนนำมาปล่อยหรือว่ามีจระเข้อาศัยในแม่น้ำปิงนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ประมงจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ